เป็นผู้แก้ต่างทางกฎหมายทั้งหญิงชายรวมกันเป็นสภา ยึดมั่นคุณธรรมมีจรรยา ชาวประชาแทรกซ้อน
คุณพิชัยเขียนมานะครับว่าสวัสดีครับท่านทนายความครับผมมีคำถามแบบนี้ครับหลานชายผมเดินทางไปต่างจังหวัดกับเพื่อน แล้วปรากฏว่าเพื่อนที่เดินทางมาด้วยเนี่ย ติดลักษณะติดยาเสพติดคือติดยาบ้า เพื่อนคนนี้ของหลานชายได้พกยาบ้าไว้ที่ตัว5 เม็ด ผมสอบถามหลานชายว่า รู้เรื่องหรือไม่ว่าเพื่อนคนนี้มีลักษณะของเป็นการเป็นคนติดยาบ้าหลานชายบอกว่าไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะครับและก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆเห็นว่าเขาว่างงานอยู่ก็เลยชวนให้นั่งรถไปเป็นเพื่อนเฉยๆนะครับพอขับออกไปในระหว่างทางปรากฏว่าเจอด่านตำรวจตรวจนะครับซึ่งก็เจอเป็นปกติอยู่แล้วนะครับตำรวจได้ทำการค้นรถและค้นตัว ทั้งสองคนนะครับก็ไปพบยาบ้าอยู่ที่ตัวของเพื่อนคนนี้ เลยโดนจับทั้งคู่โดยโดนจับทั้งคู่นะครับและแบบนี้หลานผมจะ พ้นผิดได้อย่างไรครับเขาก็ เขาเหมาว่ารู้เห็นกันทั้งคู่นะครับโดยในชีวิตนี้หลานผมคนนี้เป็นเด็กดีเรียนจบมหาวิทยาลัยช่วยพ่อแม่ทำมาหากินตลอดนะครับส่วนตัวของผมนี่เชื่อนะครับว่าหลานชายของผมเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องนี้จริงๆนะครับจะทำอย่างไรได้บ้าง
ที่บอกว่าหลานคงไม่ทราบเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งปัญหาเนี้ยก็มีอยู่ คดีทุกวันนี้ที่ศาลเนี่ยนะฮะ จะเป็นอย่างนี้โดยตลอดนะครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะคือ จะถูกจับมาร่วมกันกระทำความผิดนะบางครั้งเนี่ยไปเจออยู่ในรถเนี่ยนะฮะ
ครับ
คนที่อยู่ในรถก็จะอยู่ในข่ายนะฮะอันนี้ก็จะเป็นปกติของการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
คือตำรวจเขาก็คือไม่ได้ผิดหรือไม่ได้เลือกปฏิบัติอะไรใช่ไหมฮะอันนี้เป็นสิทธิ์ที่เขาต้องทำอยู่แล้ว
นะครับ ไม่ได้เลือกปฏิบัติครับไม่ใช่ ครับ เพราะว่ามันอยู่ในข่ายของขั้นสงสัย
ครับ
นะขั้นสงสัยว่าเฮ้ยร่วมกันกระทำความผิดไหมนะครับถามว่า จะทำยังไงที่จะช่วยหลานได้ก็คือต้องต่อสู้คดีนะฮะต้องต่อสู้คดีเพราะว่าดูจากพฤติกรรมของหลานแล้วเนี่ยนะฮะจากข้อเท็จจริงที่ให้มาเนี่ยโอเคน่าเชื่อว่าหลานเนี่ยไม่รู้จริงนะครับไม่รู้จริงแล้วจุดสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่ายาบ้าเนี่ยอยู่ที่ตัวของเพื่อน
ครับ อือฮึ
นะฮะอยู่ที่ตัวของเพื่อนซึ่งข้อเท็จจริงพวกนี้ <coughs> นะฮะ ก็ถ้าถามว่าคำแนะนำก็คือแนะนำน่าจะสู้คดีต่อสู้คดีนะครับด้วยความที่หนึ่งเราไม่ได้ร่วมกระทำความผิด
ครับ
นะครับแต่ ที่ตำรวจเขาต้องจับเนี่ยแน่นอนแล้วฮะมัน มันจะต้องอยู่ในขั้นที่ข้อสงสัยเพราะว่ามันเป็นคดียาเสพติดซึ่งในปัจจุบันเนี่ยคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย ในการกระบวนการที่ดำเนินการเนี่ย มีข้อยกเว้นพอสมควร
ครับ
มีข้อยกเว้นทางช่องทางทางกฎหมายนี่พอสมควรเหมือนกัน
อือฮึ
นะฮะเช่นการรับฟังพยานหลักฐานจากสายลับล่อซื้อเนี่ย
อือฮึ
นะครับแล้วปรากฏว่าบางทีสายลับไม่ได้มาเบิกความ ที่ศาลเนี่ยก็มีการรับฟังอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นข้อจำกัดในการต่อสู้คดีแต่ในลักษณะของข้อเท็จจริงที่ให้มาอันนี้เนี่ยนะฮะว่า
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ร่วมรับรู้ด้วยเนี่ยผมเคยประสบการณ์มาอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยเจอยาบ้าอยู่ในรถ
ครับ
ด้วยกันนั่งกันเต็มรถสี่ประตูกันเนี่ยนะฮะ อีกคนหนึ่งรับแต่คนอีก3คนไม่รับ ก็ถูกจำคุกตลอดชีวิต
อือฮึ
นะฮะ ว่าร่วมกัน ก็ต้องไปสู้กันถึงชั้นอุทธรณ์นะศาลอุทธรณ์ก็ให้ความยุติธรรมเนี่ยต่อมาศาลอุทธรณ์ก็ฟังข้อเท็จจริงในลักษณะทำนองนี้ว่าเชื่อว่าไม่น่ารู้นะฮะก็ต้อง
ครับ
พิพากษายกฟ้องให้ในส่วนของจำเลย3คนที่เหลือเนี่ยนะฮะอันนี้จะเป็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนกว่า
อืม ครับ
ถ้าว่าหลานบอกว่าอยู่ในกระเป๋าข้อเท็จจริงอยู่ในกระเป๋าของเพื่อนนะครับเนี่ย
ครับ ก็คือแนะนำให้คือ ไอ้ถ้าทางเราไม่แนะนำคุณพิชัยก็คงจะทำแบบนี้อยู่แล้วคงจะสู้นะฮะคือเขาส่วนตัวเขาก็บอกว่าเชื่อนะครับคือพฤติกรรม
ผม ครับ ครับ
รู้จักหลานคนนี้ดีนะฮะตั้งหน้าตั้งตาเรียนจนจบระดับมหาวิทยาลัยก็กลับมาช่วยพ่อช่วยแม่ทำมาหากิน
ครับ เนี่ยแหละครับเอาผลการเรียนการศึกษานะฮะ ประสบการณ์ที่ คุณงามความดีที่หลานเขาปฏิบัติมาเนี่ยว่าไม่เคยต้องคดีเนี่ยเอาเข้ามา
ครับ นี่นะฮะ
ให้ข้อมูลกับทนายความ
ตรงนี้นะที่ผมกำลังจะถามว่าในการต่อสู้คดีต้องเก็บหลักฐานพวกนี้ใช่ไหมฮะถ้าไปเคยทำความดีอะไรให้สังคมมีบัตรมีประกาศนียบัตรมีอะไรนี้ก็ใช้ต้องเอามาด้วย
ที่ต่อสู้คดี ครับ ต้องเก็บครับ พวกนี้สำคัญ
ครับ
นะเพราะว่ามันเป็นเหตุอันหนึ่งที่ทำให้ศาลเนี่ยพิจารณาถึงเหตุบรรเทาโทษได้ถ้าฟังว่าผิดอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
และส่วนหนึ่งถ้าศาลดูแล้วคนนี้น่าจะมีพฤติกรรมที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะกับยาเสพติดถ้าคดีข้อเท็จจริงหมิ่นเหม่อย่างนี้นะฮะมันก็จะเข้าข้อประโยชน์ในการต่อสู้คดีได้
ครับ
นะฮะนี่เป็นประโยชน์
นะฮะก็ต้องหาหลักฐานมานะถ้าทำให้ศาลเชื่อได้ว่าหลานคุณไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะหลุดนะครับทางคดีนี้มีอะไรจะเสริมไหมครับทนายประสิทธิ์ครับในเรื่องนี้
ก็ส่วนนี้ก็คือในกระบวนพิจารณากระบวนการพิสูจน์ในศาลเนี่ยมันเป็นการเรื่องการพิสูจน์
ครับ
ว่าตัวลูกเนี่ย มีความผิดหรือไม่ร่วมกับรู้เห็นกับเพื่อนหรือไม่ ก็พยายามพิสูจน์ให้ได้ว่าไม่ได้ร่วมนะฮะแล้วก็ไม่ได้รู้เห็น
อืม ครับ
นะฮะ ประเด็นนี้สำคัญครับ
แสดงให้ได้นะครับมีอยู่นิดนึงผมอยากให้ทนายทั้งสองท่านนี่ช่วยแนะนำคนที่อยู่ทางบ้านนิดนึงคือว่ากรณีนี้เนี่ยผมเข้าใจนะฮะคือ
แสดงให้ได้ครับ
สามารถเข้าไปต่อสู้ในชั้นศาลได้หาหลักฐานได้คุณมั่นใจว่าคุณไม่ผิดแต่คนธรรมดาเนี่ยครับอยู่ๆไปโดนคดีแบบนี้มันก็หัวใจสลายไปแล้วถูกไหมฮะคือเหมือนแบบกังวลไปหมดทุกอย่างทั้งที่รู้ว่าหลานของตัวเองนี่ไม่ผิดแต่ก็กังวลไปหมดแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะตรงนี้อยากให้เตือนหรือว่าฝากในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมในฐานะที่คลุกคลีอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ คือผมอยากจะฝากกับท่านผู้ปกครองนะฮะที่มีลูกหลานที่อยู่ในวัยรุ่นนะฮะกำชับเขาสักนิดหนึ่งนะครับว่าอย่าเกรงใจเพื่อนฝูงนะฮะคดีที่เราสัมผัสมาในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเคยแม้กระทั่งเคยเจอแม้กระทั่งคือหนึ่งเนี่ย เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่มหาลัยนะครับมีชื่อปี3 นะครับมามีแฟนที่นครสวรรค์อุตส่าห์นั่งรถมาหาแฟนที่นครสวรรค์นะครับมาไปทานข้าวกัน
ครับ
ปรากฏว่าแฟนเนี่ยเพื่อนวานให้เอามอเตอร์ไซค์คันนี้ ไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งอีกที่หนึ่งซึ่งคนที่โทรมาบอกให้วานให้แฟนเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
เขารู้อยู่แล้วกับคนที่อยู่ปลายทาง
ครับ
ว่าเขาซ่อนยาไว้อยู่ใต้เบาะ
มีการนัดแนะกันไว้อยู่แล้ว
รถ มีการแนะไว้แล้วนะฮะ
สองคนนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
สองคนนี้ไม่รู้เรื่องครับแต่ปรากฏว่าพอ
ครับ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปถึงจุดแล้วเนี่ยทั้งคู่นี้ก็ต้องถูกจับ นะทั้งคู่นี้ก็ถูกจับ
อือฮึ
เนี่ย ดำเนินคดีซึ่งในขั้นตอนตอนที่จับเนี่ย เรา ถือเจ้าหน้าที่ที่เขาดำเนินการเนี่ยเขาก็ต้องระมัดระวังนะเราจะเห็นการกระทำที่ดูแล้วเหมือนรุนแรงเหมือนอะไรต่างๆเนี่ย
เขาต้องจับตาม ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนแล้วก็มีปรากฏให้เห็นอย่างนี้กว่าจะสู้ได้ ต้องออกจากมหาลัย
อือฮึ
กว่าจะสู้ได้จนกระทั่งประสบผลเนี่ยก็ต้องออกจากมหาลัยมาก่อนเพราะอะไรเพราะ
ทำให้เสียอนาคตเลยนะ
ระยะเวลาของการดำเนินคดีมันไม่ใช่ว่าพิสูจน์กันแค่เดือน2เดือนไม่ใช่เนี่ยนะพิสูจน์กันบางทีครึ่งปีบางทีก็ปีหนึ่งถ้าเกิดว่าศาลนั้นๆเนี่ยมีคดีปริมาณคดีเยอะแต่
อืม
ครับ
ว่ามันก็ไปนัดสืบพยานกันไกลเหลือเกิน
ต้องออกจากมหาวิทยาลัยที่ตัวเองสอบเข้าไปเนี่ยต้องออกมาก่อนเพื่อจะออกมาต่อสู้คดี
ครับ เพื่อที่จะมาต่อสู้คดี
โอ้โห
บางครั้งคือบางครั้งก็ไม่ได้ประกันตัว
ครับ
ไม่ได้ปล่อย รับการประกันตัวคือปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างคดีเพราะว่ามันเป็นคดียาเสพติดแต่ว่าเป็นคดียาเสพติดเนี่ยศาลก็ต้องพิจารณาแล้วว่า ถ้าเกิดปล่อยมาไปกระทำผิดอีกอะถูกไหมครับคือ มีอยู่หลายเรื่องที่ว่าขอประกันตัวออกไปก่อนเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปทำอีกแล้วหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดี
ครับ
นี่นะฮะก็มีอยู่อย่างเงี้ยเพราะนั้นคือศาลก็ใช้มาตรการของศาลก็จะมีซึ่งก็มีเข้มงวดในเรื่องของคดียาเสพติดพวกนี้
ครับจริงๆแล้วเนี่ยฟังดูหลายๆเรื่องและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ การเลือกคบคนกันนะ
ครับต้องพิจารณานิดหนึ่งนะฮะต้องค่อยๆดูแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะรังเกียจทุกคนนะฮะแต่ว่าเพียงว่าต้องสังเกตและจะไปไหนด้วยกันเนี่ยกับเพื่อนที่มีลักษณะมินเมนะครับมีลักษณะมินเมหรือเคยมีพฤติกรรมติดยาเสพติดเคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ครับ อ่าใช่ฮะ
ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่าจะไปไหนด้วยหรือจะนั่งรถไปด้วยหรือแม้กระทั่งเขาขออาศัยรถเราไปด้วยเนี่ย
อืม
บางครั้งเราจะต้องใช้วิธีการเช็คเลยว่าดูว่าเอ้ย กระเป๋ามีอะไรไหมต่างๆเนี่ยนะฮะนี่เพราะว่า เดี๋ยวเกิด บรรทุกไปส่งยาใช่ไหมฮะอาศัยไปส่งยาซึ่งคุณประสิทธิ์เคยสัมผัสมาแล้วเนี่ยฮะว่ามีมาชอบถูกไหมฮะ
ครับ
มาชอบ
ผมเคยว่าความคดี
มาชอบแล้วก็
อืม
มาชอบผู้ชายมาชอบ
ผู้ชายเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ใช่
อืม
เป็นค้าเลย
อืม
มาชอบผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงก็เป็นเจ้าของรถเป็นเจ้าของบ้านก็มันกินนอนกับผู้หญิงนั่นแหละ
อืม
ครับ
ต่อมาเนี่ยก็ขนยาบ้าเอารถผู้หญิง
ผู้หญิงไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
โอ้โหตลอดระยะเวลาที่คบมาก็คบหาเป็นแฟนกันทำปกติ
อืมอืม
เป็นปีเลยครับเนี่ย
อือหือ
ก็ถูกลวงถูกจับด้วยโดยไม่รู้ตัวเองไม่รู้เรื่องเป็นเรื่องไงเนี่ย
โอ้จริงๆมัน มีหลายเรื่องมากนะฮะอย่างตัวของท่านประธานสภาเนี่ยท่านทนายเกียรติศักดิ์ก็เคยเจอคดีที่วันนั้นมีโอกาสได้คุยกันคบกันแบบนี้แหละฮะผู้ชายเนี่ย แต่ว่าเป็นผู้หญิงเป็นคนค้า
อืม
นะครับให้ใส่กระเป๋าผู้หญิงมาแล้วก็ให้ผู้ชายเป็นคนถืออย่างเงี้ยฮะเหมือนแสดงความเป็นสุภาพบุรุษเจอด่านผู้ชายก็โดนรวบไปด้วยนะฮะ
อืมครับครับ อืมน่าใช่ใช่ครับใช่
แล้วการสู้คดีการดิ้นการหลุดเนี่ยผู้ชายนี่จะหนักกว่าผู้หญิงอีกนะเพราะถืออยู่นะครับ
ครับผม เหมือนลักษณะอย่างนี้ฮะเนี่ยครับว่าของยาบ้าอยู่ที่ตัวถูกไหมครับผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสที่จะบอกไม่รู้
ใช่ฮะ
มากกว่าถูกไหมครับเพราะยาบ้าอยู่ที่ตัวผู้ชาย
ใช่ครับ นะฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่ทนายเดชพลเตือนนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองเลยฝากเตือนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็อย่างว่าเราก็เข้าใจยากนะครับแต่ในเรื่องของการเลือกคบคนเนี่ยนะฮะสำคัญที่สุดเลย
ถูกไหมฮะ เนี่ย อืม ครับ
นะครับแล้วก็ฝากไปถึงกรณีที่ใครเจอแบบนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติแบบนี้นะฮะอย่าไปโกรธไปเคืองเขา
ครับ
เป็นผู้แก้ต่างทางกฎหมายทั้งหญิงชายรวมกันเป็นสภา ยึดมั่นคุณธรรมมีจรรยา ชาวประชาแซ่ซ้อง